มามามาล่อนะอันนี้ล่อนะ เราเดินแหลมแล้ว คิดว่าทีมเขารู้นะ เข้าเลยเข้าได้ แต่ทีมมันก็อยู่ในพุ่มนั้นอะพุ่มข้างบนอะเห็นปะ เว้ยคันจักรแล โอ้โห กูตาย ไอ้ <laughs> เอาจักรแลตายเลย อุบาทมาก สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับเปอร์เซ็นต์เองนะ แล้ววันนี้นะเราจะมาเล่น challenge เอางี้ชื่อรายการชื่อว่าสรรหา challenge วันนี้เราจะมาเล่นไวโอแบบกด skill หนึ่งอย่างเดียว เราจะไม่กด ulti เลย เออ ก็คือเป็น challenge ที่แบบคิดขึ้นมานะ แล้วก็แบบเออทำขำๆ แต่ก็แบบไม่อยากเป็นภาระเพื่อนร่วมทีมมากนะ ส่วนถ้าใครจะดราม่าก็อย่าเพิ่งด่ากันเลยนะ เห็นใจกันนิดนึง แค่แบบอยากหาลองอะไรทำใหม่ๆ ก็มาดูแบบว่าเออ potential ของตัวละครนะ ถ้าสมมุติเราใช้ skill ที่เป็น skill main หรือแบบ skill หลักอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไงนะ เออ ก็มาดูกัน ตอนนี้เราก็เล่นเป็นไวโอโนบาระนะ เป็น ไอ ดี คุณโม ก็ต้องขอบคุณคุณโมด้วยนะ ที่ให้ยืม ไอ ดี มาอัดอีกแล้ว ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วอ่ะ กูกลัวเผลอใช้ skill สองมากเลย มันจะเป็นโมฆะไหมเนี่ย ถ้าใช้ skill สอง skill ulti ต้องโดนอะไรอ่ะ งั้นเราจะไม่อัพละกัน โอเค ก็คืออันดับแรกเลยนะ คือไม่ได้เล่น อาร์ วี มาหลายวันอยู่อ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะ ไอ ดี ตัวเองก็เล่นบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย แต่ก็ มาลองดู potential ของ ไวโอ แล้วกัน แต่ว่า ไวโอ อ่ะมันอาจจะโอเคตรงที่ว่าอย่างน้อย ไวโอ อ่ะ ไวโอ มัน skill หลักมันคือ skill หนึ่งไง แค่มี skill กลิ้งอย่างเดียวมันก็เด่นแล้วไงเธอ get ป่ะอุ้ยเผลอกดอัพ skill สองไป เอาละเผลอมือว่ะ โอเค ถ้าเผลอมือก็ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ได้ไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกแต่แต่จะพยายามไม่ใช้แล้วกันอะมาดูนะ ปกติเวลารัดนกอะเราจะกด skill สองพร้อมท่าหนึ่งเนาะ รอบนี้เราแบบใหม่ไง อืมนี่ไงอ้า โดนเทลแล้ว โอ้โห แกงมาด้วยหนีดีกว่าโอเคพอพอดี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 เดี๋ยวเราใช้ท่าสองไม่ได้เห็นไหมล่ะ มันก็จะมันก็จะลำบากนิดนึงอะไรนิดนึงหุยเดี๋ยวก็โดนดึงอ่ะ ปึ้ง อย่าดึงกูอย่าดึงกู ไม่ต้องมาก็ได้อาญามันก็พอยืนได้อยู่นะ มันก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้น อาญาหยุดดี มันจะดึงกูไม่ได้ดึงมึงไง อันนี้ก็อืมเก็บเลือดกูด้วยนี่แหละ นี่แหละ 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 แบบใหม่แบบอะไรไปนะ ว่าไป อ่าแปลงร่างไปแล้วล่าสุด โอ้บัตด้วย อันนี้โดนดึงก็คือตุยเลยนะ เพราะฉะนั้นก็โอเคยิงมอน เดี๋ยวเสียมอนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ให้เขายืนกันไป ป้าเราไม่อยู่ก็ อืม อุ้ยนกโดนอ๋อนกฟิก อ้าวลาบมอนกูด้วยอ้าว อ้าวตายห่า หายแล้ว ลมแกงอยู่นะ ลมแกงอยู่นะเอาดีๆป่ะเฮ้ยจะไม่อัพมันตีไม่อัพไม่อัพไม่อัพไม่ต้องกดอัพเลยเนาะใจไม่ต้องเผลอตัวเนี่ย มึงแล้วกูจะไปเล่นยังไง มันเล่นไม่ได้หรือเปล่า นี่ไงค่าแกกได้นะจริง ๆ แล้วอ่ะเอาชิบหายไม่มีคนอยู่เลยอุ้ยต้องฟิกว่ะ โยกนิดนึงอย่าตุย โอเค คือถ้าทีมเราเดินมาปิดอะเราก็จะอันนี้ได้ไงอุ๊ย น่ากลัวมาก อาจจะต้องทิ้ง wave นะวิชิพายมานี่มานี่มานี่ รับไม่ได้ละ ไอ้ยาคุณหนักไอ้ยาคุณหนักแล้วหนักแล้วตอนนี้คือทีมเขามาเล่นเล่นบนเยอะไงเราก็ต้องทิ้งนะ wave เมื่อกี้ทำอะไรไม่ได้ เราต้องรอป่ามา gank อย่างเดียวอู้ดูดีดูดีทีมเขาเล่นเยอะเห็นปะให้เขากดเราไปเลยนะเราไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าทีมเราทำล่างได้ก็ถือว่าโอเคเห็นไหมทีมเราสี่ต่อสองละคนที่ตุยคนเดียวก็คืออาญาด้วยประเด็นโอ้โห ไวโอด้านหนึ่งอย่างเดียวอะชีวิตไม่เกินปะเดี๋ยวไปช่วยกลางนิดนึงนะโอเค มึงมันไม่ไปบางทีจริงๆแล้วอะ
考えすぎ。あげるわよ。
เออสวย วิบัต ไปดิ เออได้ยิงละยิงช่วยละ อืมอืมยิงยิงเออมาดิ ถ้าหนึ่งอย่างเดียวก็เปรียวซ่าแล้วจ้าไวโอเดี๋ยวจะกลับไปเล่นมังกรนะแต่มันยังไม่สี่นาทีไงเราก็เลยมาแอปนิดนึง มาแอปมันก็ได้อยู่โอ้เขาเล่นกันแล้วว่ะไปไม่ทันละ อ่ะเดี๋ยวยิงล่างนิดนึงแล้วกัน วิ่งล่างก็โอเคอยู่นะแต่อันนี้ต้องกลับแล้วเพราะจะสี่นาทีแล้วมันบนแตกนะบอกเลยจริงอาญาควรจะเกาะเราแล้วก็กลับไปกับเรานะเพราะถ้าเราโดนตูเลนแก๊งอะเรากันไม่ได้แน่ๆอันเนี้ย โอเคมา โอ๊ยชิบหายยิงไม่โดนโอ๊ย แล้วไปใช้ skill อื่นสวนไม่ได้ไงเดี๋ยวประเด็นเลยรักใหญ่ใจความ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากันเลนได้อยู่เออนี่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 จะมา gank แล้วจะมา gank แล้ว ตูเลนอยู่กลาง หันจะเซ มาแล้ว ทีมเริ่มมาว่ะทำไมอาญาไม่เกาะอันนี้วะ ไม่เกาะไม่เกาะคีล่าชีวิตจะได้ง่ายๆเก็ตป่ะ เดี๋ยวเราไปเผยแย้ม โอ้โหชิบหายเริ่มบนเขี่ยช้าไปแล้ววะชิบหายแล้วชิบหายแล้วทำไงดี ชิบหายแล้วเรียบบนเรียบบนอะไรเลนบน มึงจะเลียอะไรล่ะ เดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้มาแกงง่ายๆเลยนะ โอ้โหชิบหายแล้วน่ากลัวมาก นี่ไงกูใจเย็นแล้วกูเป็นคนใจเย็นมาดิยิงยิงมาดิ กูเป็นคนใจเย็น มามามาล่อนะอันนี้ล่อนะเราเดินแหลมแล้วคิดว่าทีมเขารู้นะ เข้าเลยเข้าได้ แต่ทีมมันก็อยู่ในพุ่มนั้นอะพุ่มข้างบนอะเห็นปะ เว้ยคันจักรแล โอ้โหกูตาย ไอ้สัตว์เก่าจักรแลตายเลย เหี้ยมากอุบาทมากเมื่อกี้จริงๆอะคันจริงไม่งั้นกูกดเอามืออีกมือนึงกดฟิกหนีบแล้วอุบาทมาก เฮ้ยจริงๆมันเล่นไหวนะน่ะกลัวอะไรอ่ะ น่ะกระโดดเข้าเลยกระโดดเข้าแกกอะ ไม่รู้อะไรอยู่ ตายนะนั่นนะ ไม่กระ ไม่กระโดดเข้าแก๊กสักที คุณพี่ คุณพี่ โอเคเดี๋ยววิ่งไปกลางกูกลางชิบหายแล้ว นก นกต้องบินไปเลยอ่ะ บินเข้าไปเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวจะช่วยยิงมอนให้ บินเข้าไป บินเข้าไปดี เออ เวเลสเข้าแทนเนี่ย กูจะบ้า โอ๊ย เวเลสโดนกดฮิว เหี้ยฮิวขึ้นแค่นี้ หนีอะไรอ่ะ อ่ะเจ็บ เลนเลนล่างเลนบนแตกแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มาดิ มาดิ ยิงแม่งอย่างนี้แหละ โอเค ก็นกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นกนะ ตอนนี้เราต้องยิงล่างก่อน ไป เออ ได้ละ ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละเธอ มันก็ต้องมีความลำบากบ้าง ลองทดสอบสมรรถะของตัวละครเก็ตป้าที่มาเล่นคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย ไม่ได้จะแกล้งเพื่อนร่วมทีมนะ อันนี้เล่นแบบตั้งใจเล่นนะ แต่แค่แบบว่าเออลองเพิ่มข้อจำกัดของตัวละครดูซิ มันจะเป็นอะไรยังไง อุ้ยเวเลโดแล้ว เพราะว่ากูกิ้งหนีมาก่อน โอเค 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 มา เราลองยืนอยู่บริเวณนี้ อุ้ย มันเห็นว่าปูตายเว้ย มันจะดึงเรา เข้าไปแล้ว โอ้โห โดนแล้ว เข้ามาแล้ว ลุมลุมบัส อืม อีถ้ากูมีอันตินะ มึงนะแก๊ก ถ้ากูใช้อันติได้แล้วมึงไม่รอดแน่เมื่อกี้อ้อเจ็บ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  โอ๊ยไอ้เหี้ยโดนดึง ไอ้เหี้ยโดนดึง ไม่รอดแล้วโอ้ยรอดแล้วนะ กี่อันมายิงไอ้เหี้ย เอ้า โอ้โหน่ากลัวน่ากลัว ตลกอ่ะมันเด่นอะไรเนี่ย เอาอายะตายเหรอ อายะกดลงเหรอ โอเค นี่ถ้าหนึ่งเราเต็มแล้ว skill เราเต็มแล้ว เห็นไหมเล่น skill เดียวมันก็ดีอย่างงี้แป๊บเดียวก็ไม่ต้องรอเวลไม่ต้องรอเวลสิบห้าก็ skill เต็มแล้วเห็นไหมล่ะข้อดีมันก็มี แต่อยากจะมีดีอย่างนี้จริงๆหรือ get ปะ อุ๊ย แต่มึงก็ไม่ตีมอนให้หมดละจ้ะ อุ๊ยเออสวยตีมอนให้หมดกัน มุมกูเป็นไงบ้างวะไม่ได้เลื่อนจอดูเลยอ่ะ ยี่ไม่มี ulti เอาเอากำลังไปไล่ล่างเออสวยงั้นเล่นกลางดีกว่าปะ ไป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 เล่นกลางก่อนยิงกลางยิงกลาง ชิบหายละปลาไหลมันตีกลางปะไม่ตีวะ อย่าตีมังกรดีกว่าทุกคนเพราะว่าทีมเราอะ object หนึ่งหวานเกิน ยินหนึ่งยินหวานเกินอุ้ย ช่วยด้วยจ้า แต่ว่าบัตรเขาอยู่อ่ะดิฉันก็ลาดไม่ได้เด้อ ทิ้งดีกว่าไปเคลียร์ dark ดีกว่า โอเคเพื่อนกดถอยก็ถอยตามนั้น จะเล่นไหมเอา แล้วทำไมอาญาไม่กดล่ะ ตีดิ มันก็ตีสิจ้า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มึงก็ไม่ช่วยกันตีเลยอ่ะ ไม่เล่นเลยเหรอ มึง get ปะ ออบจง object ก็ไม่มีก็บวกกันอย่างเดียวเลย คีล่ากูโดนแล้ว และทีมมันก็จะวิ่งมาคอยดู เดี๋ยวทีมมันก็จะวิ่งแห่กันมาข้างบน อีน่ะ มาแล้ว อีเวน กูไม่มี ulti โอเคไม่ได้ละ ถอยมาดิ
私
เออดึงกูก็ดึงไป ดึงมาเพราะทีมมึงไม่มีคนซ้อน โอ้ยปิง มึงจะตีได้ยังยันมังกรเนี่ย โอ้ป่ามึงไม่ตีสักทีกูจะบ้า เออตีสักทีดิ อังเกสเดไม่กดลาดด้วยดีนะเทลมี่อยู่ข้างหลัง โอ้ยอีฟิกมา
許されんの。
โอ้ยโอ้แม่งยิงมันว่ะ ไบโอยิงมันมากเลยเป็นตัวที่ยิงมันมันขนาดใจได้แค่ skill ดึงอันเนี้ย เออกูตีอยู่กูตีได้อันนี้แหละ ไปดิ นำหน่อยจ้าแกเกิดแล้วเดี๋ยวมันดึงกูจริงต้องออกทารอนนะตอนเนี้ยให้ดีอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะ โอ้เอาดีเอาดีเอาดียิงแรงนะยิงแรงโอ้ยฟิก เอ๊ะโดนดูดโอ้กว่าจะล้าง ไม่ล้างพรุ่งนี้เลยล่ะคุณพี่ไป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 กลับกลับกลับเอาดักเอาดักเอาดัก กูจะตายไหมเอ่ยให้ทาย เล่นล่างเนาะขึ้นล่างเนาะ ชีวิตมันก็ดีประมาณนี้แหละเฮ้ยมาเล่นล่างกับกูดีมึงจริงให้กูแยกดันคนเดียวเหรอ แก๊กคอยดูนะแก๊กเดี๋ยวมันก็ต้องเดินมาล่างโอ้ ยิงก่อน เอาวะ มันจะเดินออกมาดิ เอาไงดีไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวโดนตูเลนปิดไม่มีใครมาเล่นล่างเลยกูงงงงมันเข้าป้อมเข้าเปิ้มอะไรเนี่ย วิ่งหนีหายไปหมดอ่ะก็ถ้าเพื่อนไม่เล่นก็ตามนั้นเราเล่นคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วนะเป็นไบโอและเป็นไบโอที่มี skill เดียวนั่นเอง วาตาชิ ไปเล่นบนก็ได้ไปคือปล่อย dark บนนะถูกแต่ว่าเล่นล่างก็ได้ไงหมอนก็เข้าเหมือนกัน get ปะ ไปแล้ว โอ้ยิงให้นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมอนไม่เข้านี่ว่ะ เอ้ย จบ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  ยิงโคตรแรงเร็ว เอามอน มันจะเข้ากู เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยได้อยู่นะ มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ ลองนึกดูดิถ้าเป็นเอลินก็กดแค่ skill หนึ่งเป็นไวโอก็กดแค่ skill หนึ่ง ถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ก็กดแค่ skill หนึ่งแล้วเป็นลิเลียเนี่ยต้องเล่นสอง skill แล้วเพราะไม่ใช่ตัวตีปกติแบบ carry กันมาเดี๋ยวมาดู damage ก่อนถ้าเราเหลือแค่ skill เดียวจะประมาณไหน อ่ะ damage ก็โอเคอยู่นะมันก็ไม่ได้แย่มากอะ คนไทยก็ยิงพังอยู่เออ เพราะฉะนั้นนะเธอไวโอต้องประมาณนี้แหละ มันได้แค่นี้แหละแต่เหลือแค่ skill หนึ่งอะโอเค ก็ อี พี หน้าสรรหา challenge จะเป็นตัวอะไรก็อยากให้เป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมีอะไรก็คอมเมนต์ได้วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย